คุณผู้ชมคะยังคงอยู่กันที่เรื่องราวสถานะหัวใจของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรกันอยู่นะคะ เรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยโอ้โหหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราสถานะหัวใจกลับมาพองโตเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มนิกกี้แลดูจะมีความสุขเอามากๆ ก็แม้ทั้ง lucky in game แล้วก็ lucky in love อ่ะนะคะคุณผู้ชมคะก็นี่แหละนะคะในทุกๆวันเองหากใครที่ติดตามหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรก็จะเห็นนะคะว่าเจ้าตัวกับสาวเปียโนคนคุยของเธอเนี่ยมักจะมีโมเมนต์ความหวานความน่ารักนะคะ ออกมาให้ FC ขาหื่นได้เห็นอยู่บ่อยครั้งกันเอามากๆในตอนนี้ ตั้งแต่หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองได้มีการออกมาบอกไปแล้วนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยคือคุยอยู่กับสาวรุ่นน้องนอกวงการอย่างสาวเปียโนอยู่เนี่ยคุณผู้ชม แล้วในทุกๆวันนะคะ นี่เลยล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรของเราก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะ พูดคุยกับ FC แฟนคลับ FC ขาหื่น แล้วก็มีบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดนะคะ ทางด้านหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเองเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงหวานใจอย่างสาวเปียโนอีกด้วย โดยหนุ่มนิกกี้ก็เล่านะคะว่ามีอยู่วันหนึ่งเปียโนเนี่ยเอาหน้าจอโทรศัพท์ของตัวเองกับเธอนะคะ มาเทียบกันแล้วก็ปัดปัดปัดอะไรก็ไม่รู้นิกกี้ก็เลยบอกนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยถึงกับสะดุ้งกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมแหมงานนี้ทำไมหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรถึงสะดุ้งล่ะคะเนี่ยคุณผู้ชมคะยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปนะคะ ไปฟังที่หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรได้มีการเล่านะคะ ให้ FC แฟนคลับ FC ขาหื่นฟังกันยังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะ
เพราะมีอยู่วันหนึ่งอะเปียโนเขาเอามือถือผมกับมือถือเขาอะ มาเทียบหน้าจอกัน แล้วเขาก็ปรับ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 อะไรไม่รู้ แล้วผมสะดุ้งด้วยเดี๋ยวนี้นะ ไม่กล้าเลยไม่กล้าเฮ้ยโรสสวัสดีจ้า เวลาเขาจับมือถือต้องแบบนี้ต้องนิ่งๆต้องแบบ Can I sit here? Okay, thank you. ต้องเก็บทรงใช่ คือเราเป็นผู้ชายเราไม่ได้มีอะไรหรอกแต่บางทีมันแบบเข้าใจปะ มันเคยตัวไง มันเคยตัวปะ มันเคยตัว FC ผู้ชายอะ ผมว่าพี่ๆผู้ชายก็เป็นอะ มันแบบมันไม่มีอะไรหรอกแต่มันสะดุ้งเว้ย เข้าใจปะมันไม่มีอะไรหรอกแต่มันสะดุ้ง มันสะดุ้งอ่ะคือถ้าไม่สะดุ้งคือมึงต้องซื้อมือถือมาแบบ วันแรกแค่นั้นอ่ะแล้วเมมไม่มีอะไรเลยอันนั้นโอเคแบบเครื่องใหม่อ่ะแบบแกะกล่องมามึงใช้เลยอันนั้นไม่สะดุ้ง แต่อันนี้ใช้มาแบบ2-3 ปีแล้วมันก็ต้องสะดุ้งเลย มันสะดุ้งอ่ะเข้าใจปะ
และคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ย FC แฟนคลับ FC ขาหื่นของหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรต่างก็พากันเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ ทั้งบอกนะคะว่าเปียโนไม่ได้เข้ามาดูหรอกครับ เคยเป็นเสือมาก่อนอาการก็แบบนี้แหละจริงๆมันไม่มีอะไรเลย ก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายด้วยเช่นกันนะคะ ที่ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แซวหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรที่เจ้าตัวบอกว่าถึงกับสะดุ้งเมื่อเปียโนได้มีการจับโทรศัพท์ของเจ้าตัวอาคา